สวัสดีค่ะ ชื่อลาล่านะคะ เป็นตัวแทนจากกลุ่มเยาวชนบ้านหนองเขียวนะคะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับอะโวคาโดนะคะ ตอนนี้ที่โต้งก็มีอะโวคาโดชื่อพันธุ์ชื่อพันธุ์ว่าพิคาต้านะคะ ตอนนี้อะโวคาโดของเราก็ออกผลผลิตนะคะ แต่ว่าชื่อพันธุ์พิคาต้าพันธุ์นี้นะคะจะออกขายช้าหน่อย ขอบคุณทุกคนที่ชมนะคะ น่ารักมากยิ้มตามเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สุดยอดมากสินค้าน่าสนใจมากเลยนะคะ
ทางบ้านหนองเขียวอะค่ะ มีปัญหาในเรื่องของความยากจนรายได้ต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทต่อปี ปัญหาในเรื่องของอนามัยเจริญพันธุ์พบว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเด็กหญิงที่อายุประมาณ สิบสามถึงสิบแปด ปีอะค่ะ จะมีการแต่งงานก่อนวัยอันควรสาเหตุที่ทำให้เกิดคุณแม่วัยใสอะค่ะ อันนึงเนี่ยมาจากในเรื่องของความเชื่อของทางกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะให้ผู้ชายอะค่ะ เป็นหลักในบ้าน เด็กผู้หญิงก็จะไม่มีสิทธิ์หรือว่ามีเสียงในครัวเรือนนะคะ เด็กผู้หญิงเนี่ยนอกจากไม่มีสิทธิ์มีเสียงแล้วเนี่ยก็ยังโดนมองว่าเป็นภาระของครอบครัวค่ะ
เรียนมหาลัยต่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าฐานะพ่อแม่ก็ยากจนทำให้ครอบครัวลาล่าน่ะเหนื่อยแล้วก็หนักใจ มีหนี้ก็ตรงเป็นแสนแสนขึ้นมา การรับจ้างรายได้ก็ผู้หญิงก็ได้สองร้อยผู้ชายก็ได้สองร้อยห้าสิบแบกรับภาระลูกค่ะ ลูกอันดับหนึ่งเลยคือเราไม่มีซื้อแพมพื้นให้ แล้วก็ไม่มีซื้อนมให้ลูกกิน แม่หนูก็ป่วยค่ะ ป่วยเป็นเส้นระบบประสาททางสมองอย่างเนี้ยค่ะ รายได้ก็ไม่พอ บางวันก็ร้องไห้ก็มีค่ะ อยู่ไม่ได้ขายให้พ่อค้าแม่ค้าโครงการเนาะ รายได้ปีนึงก็แค่หนึ่งหมื่นสองหมื่นเองค่ะ ตอนแรกน้องไม่รู้เลย ก่อนที่น้องรู้จักการตลาดออนไลน์เนาะ ตอนเฟซส่วนตัวนะ แล้วก็ลองโพสขายดู อ่า ลูกค้าก็ไม่มี ก่อนจะมีก็หนึ่งสัปดาห์ มีลูกค้าหนึ่งคนก็ซื้อแค่สิบกิโลกรัม หลังจากนั้นนะมีพี่ๆดีแทเน็ตเขามาสอนการตั้งเพจ การสร้างรูป การถ่ายรูป แล้วก็การแชร์ลงกลุ่มเนี่ย เราเรียนรู้ เราอบรม เราศึกษาหลายสิ่งหลายอย่างที่พี่ๆเขาสอนเนาะ จากก่อนที่เราขายแค่สิบกิโล มีลูกค้าเพิ่มขึ้น แล้วผลผลิตก็ขายออกไปเนี่ยค่ะ จากที่สิบกิโลก็ขึ้นมาเป็นห้าสิบ หกสิบ หนึ่งร้อย ไม่เคยเห็นเลยนะคะว่าไม่เคยขายหนึ่งร้อยกิโลเลยนะคะ ต่อสัปดาห์เนี่ย ถ้าเป็นเดือนเกือบพันก็มีค่ะ จะขอแล้วอะวคาโดมาแวก็ต่อแฮหอคอรู้ฮอไปเลยไลฟ์กับไลฟ์สดไปแล้วไปเลยงาก็เลย อืม ว่ามาเขาอีกกะกะหาจากเลยใครตึกคุยไปเลยเนาะ กำไรก็จะเป็นแม่ค้าคนหนึ่งเราต้องรู้จักให้ความสำคัญกับลูกค้าให้มากขึ้นเราต้องเน้นสินค้าคุณภาพของเราให้ดีแล้วก็ไม่มีปลอดสารพิษอะไรใดๆคือลูกค้าเราจะสนใจ